ระบบไฟฟ้าของรถยนต์คันนี้นี่สมบูรณ์จริงๆนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านี่ยังทำงานปกติเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยครับผม เครื่องเสียงจอสองดินนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ แถมยังมีกล้องหลังนะฮะ เวลาถอยหลังนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยเลยนะครับผม นะฮะ สมบูรณ์มากเลยทีเดียวฮะ รถยนต์คันนี้ แอร์หนาวเย็นฉ่ำแน่นอนครับ รับประกัน สู้แดดเมืองไทยสบายนะฮะ วันนี้จะมาทดลองขับนะฮะ Toyota Camry สองจุดสี่ คิว นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ มาดูกันสิ จะขับขี่ยังไง เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ในหมู่บ้านผมนี่ก็จะมีลูกระนาดนะครับ แน่นตึบครับ นะฮะ รับรองเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะฮะ ต่อให้เลี้ยวสุดก็ไม่มีดังนะฮะ อัตราเร่ง ลุยได้เลยครับ ตัวนี้ ตอบสนองดีทันใจนะฮะ เจอลูกระนาดไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ลองดูกันเลยครับ เครื่องเกียร์นะฮะ ช่วงล่างบอกได้เลยนะครับ ว่าหายห่วงเลยนะครับ เกียร์นุ่มนวลมากๆเลยครับ หนึ่งไปสองนี่แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ เกียร์ต่อเกียร์นี่รับรองครับ นุ่มนวลครับผม ห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงลมเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ น่าใช้มากเลยครับ นุ่มนวลครับ เป็นเพราะยางใหม่ด้วยครับ ทำให้ความรู้สึกมันนุ่มสบายนะครับ เงียบมากเลยทีเดียวครับ รับรองเลยครับ ขอปิดวิทยุนิดนึงนะฮะ จะได้ฟังเสียงชัดๆนะครับ มีเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับ เวลากลับรถขวาสุดนี่ รถบางคันก็จะได้ยินเสียงแก๊กๆๆๆนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ รอบไหลลื่นดีนะครับ เกียร์นุ่มมากครับ นุ่มมากๆ เดี๋ยวจะลองคลิกดาวดูนะครับ จัดไปเลยครับ โอ้ หลังติดเบาะนะฮะนี่ หกพันรอบนะครับ เปลี่ยนเกียร์นะครับ เอาละฮะ รับรองนะครับว่าการขับขี่สมบูรณ์มากเลยนะครับ นะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ มาทดลองขับมาดูรถมาคุยกันนะครับผม กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ